สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ เช้านี้นะคะนี่ ตื่นหรือยังนอลูกนะคะ ก็ออกมาดูยางนะคะ ยางพารานะคะ ที่ทุกคนเตรียมไว้ขายนะคะ ค่ะสาวปานก็โชคดีนะคะ ถ้าได้เก็บยางเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเขาก็ชอบเก็บเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีลูกชายนะคะ ช่วยเก็บยางด้วยนะคะ เพราะว่าทางมันลำบากนะคะ ทางมันลำบากในการเดินทางนะคะ ค่ะต้องอาศัยลูกชายนะคะ ดีกว่าจ้างคนนะคะ ไปแบบจกด้วยนะคะ ไปก็ต้องสองคนนะคะไหนจะคนดูแลลูกอีกสองสามคนแหละได้จ้างก็สองคนนั่นแหละนะคะ ค่ะไหนจะจ้างคนมาอีกนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ได้ลูกชายช่วยด้วยนะคะ ก็ดีนะสาวปานก็ดีนะที่เขาช่วยนะคะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีให้รางวัลด้วยนะคะ ให้รางวัลกับภูรินะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเพื่อนเลิกเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ให้รางวัลนะคะ <coughs> รางวัลเพิ่น <coughs> ของสปานยางไม่เยอะหรอกนะคะ <coughs> อืมสามก้อน ไม่เยอะได้น้อยนะคะ ได้น้อย อืมคนก็ลงมานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูตัวเล็กก่อนตื่นหรือยัง ลูกชายก็ช่วยกรีดยาง ช่วยหยอดน้ำกรดนะคะ ค่ะ อ่ะไอ้ลุยมาทำไม เดี๋ยวสักแปดโมงเก้าโมงก็ลงมาขายยางนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาขายยางนะคะ หลังจากที่เอายางมารวมกันแล้วก็มาขายนะคะนี่หลายหลายคนนะคะ มาขายยางด้วยกันนะคะนี่ก็ยกใส่รถ ยกใส่รถเฮ้อได้ขายก้อนคอยบ่เจ้าช่างยาง
อีกก้อนนึงนะยังอยู่กับควายได้
<laughs> ทำการชั่งยางแล้วก็ยกขึ้นรถ น้องแมนบ่าวนกอยู่ด้านบน
ได้ค่ะทวัปีโพด
นี่นะคะ
โทรไปถามนุ๊กอยากเจ้า
ลุ้นของสปานจะได้สักกี่พันนะคะ ของพ่อของเจ้าบ่ <laughs>
สี่สี่
นี่มันจักเพื่อจ้างมาก็จักเขาว่า
เอาเสื้ออีกก้อนหนึ่งจ้ะก้อนน้อยๆแซมเอาเสื้อก้อนหนึ่งก้อนน้อยๆ
ไปยากน้ำเขาคนละสั่ง
สี่สาม
สี่สาม เอาคืนละไอเอาคืนเลยไอเอาคืนเลยค่ะสี่สามสั่งเลยค่ะ
ขายยางเสร็จแล้วนี่ได้รับตังมานะคะค่ะก็จะแบ่งให้ลูกชายด้วยนะคะให้ลูกชาย หนึ่งพัน บาทนะคะที่เขามาช่วยนะคะสาวปานนะคะทั้งกรีดทั้งหยอดน้ำกรดนะคะในแต่ละวันแต่ละวันนะคะค่ะสาวปานก็จะให้ลูกนะรอลูกเลิกเลิกเรียนก่อนนะคะแล้วก็พี่สมรนะคะก็ให้ตังมาด้วยนะคะเดี๋ยวจะมอบให้เพื่อนนะคะรางวัลคนเก่งคนดีเด่นนะคะช่วยแม่นะคะเพื่อนอยากให้นะคะค่ะสำหรับพี่สมรนะคะค่ะเดี๋ยวสาวปานก็จะให้ลูกคงจะดีใจใหญ่เลยเมื่อเช้าพูดเกริ่นๆอยู่นะคะว่าป้าสมรให้ตังค์เดี๋ยวแม่ อันนี้ก่อนเนาะแม่ขายยางก่อนเดี๋ยวค่อยให้วันนี้ ส่วนของผมต่างหากใช่ไหมแล้วก็ป้าสมรให้ต่างหากใช่ไหมใช่ให้ให้เนื่องในโอกาสอะไรนะคะ ก็เลยบอกว่า ช่วยแม่ทำงานก็เลยอยากให้รางวัลชีวิตเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงาน ป้าสมรบอกอย่างนี้นะคะ ก็เพิ่นก็ยิ้มเลยนะคะเดี๋ยวจะแบ่งน้องด้วยนะคะนะคะแบ่งน้องแล้วก็เก็บไว้ไปกินโรงเรียนนะคะเก็บไว้ไปกินโรงเรียน เพิ่น ให้เพิ่น ใช้เอานะคะ เก็บไปกินซื้อโน่นซื้อนี่อาหารตามสั่งนะคะตามวัยรุ่นแล้วเดี๋ยวก็จะได้ไปเที่ยวแล้วนะคะงานที่เต่างอยนะคะอะไรนะไหลเรือไฟหรือ หรืออะไรนี่แหละนะคะสปานก็ลืมแล้วนะคะหรือแห่ปราสาทผึ้ง ก็ไม่รู้นะคะค่ะ เดี๋ยว รอดูเนาะ ดูวันนี้มีแดดขึ้นมาหน่อยนึงนะคะวันนี้มีแดดขึ้นมาหน่อยนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะจ้างคนดายหญ้ายางพารานะคะค่ะ หญ้ารกมากเลยเพราะว่าฝนตกทุกวันนะมีวันนี้วันเดียวนี่แหละที่มีแดดขึ้นมานะคะแต่ไม่รู้ว่าท้องฟ้าเปิดเนาะแต่ไม่รู้ว่าฝนจะ ตกมาอีกไหมนะคะ วันนี้นะคะจะมีฝนหรือเปล่า ก็รอดูนะคะ ค่ะ ดูลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าโอ้อยากส่งให้เพื่อนๆกินแถวนี้ ถ้าแถวกรุงเทพนะเชื่อไหมว่าฝักละยี่สิบนู่นนะ ฝักละยี่สิบบาท ฝักละยี่สิบ ดีไม่ดีก็ สองฝักสามสิบ เคยซื้อกินนะที่กรุงเทพ บางทีก็ตัดครึ่งขายยี่สิบบาทสมัยไปทำงานนะเดี๋ยวนี้โอ้ยหากินสบายนะคะค่ะลิ้นฟ้าก็มีพอได้กินนะคะพอได้กิน เดี๋ยวถ้าเกิดได้ไปจำปาดงก็จะไปฝากนะคะ ลุงช่างนะคะ ที่โคกหนองนานะคะสปานก็ไม่ค่อยได้ไปนะเดี๋ยววันเกิดนั่นแหละนะคะจะได้ไปนะคะโอ้ฝรั่งกิมจูสปานนะดู เน่าหมดนะคะ ไม่ได้หาถุงอะไรมาห่อเลยนี่ ดกมากเลยเดี๋ยวถุงมาครอบไว้ดูดีกว่าเนาะเผื่อเขาจะเกิดดกมากเลยกิมจูนะคะนี่ ทั้งนั้นเลยนะคะ ฝรั่งกิมจู ดก ดกแต่ทำไมมันโตมามันเน่า เป็นเพราะอะไรหนอนก็เต็มอยู่ ต้องฉีดยาอะไรพ่นไหม เอฟ ซี แนะนำหน่อยนะฝรั่งกิมจูนะ ต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรมันไหมนะคะ ค่ะ ปุ๋ยก็ไม่ค่อยได้ใส่ ปลูกเดี๋ยวปลูกต้นมะนาวด้วยนะคะ หาเสียมไปไหน เสียมด้าม กะเพราก็สวยมากเลยกะเพราโอ้ยหญ้าแถวนี้ก็ไม่ได้ได้ ลกลกลุงลังลกไปหมด แถวข้างบ้านหลังบ้าน อืม กะเพราสวยมากเลย ตึ้มเลยทั้งกะเพราแดงกะเพราขาว เดี๋ยวไปโคกหนองนาก็จะ เด็ดไปฝากนะ เด็ดไปฝาก ร้านสมพรปาก นี่ตัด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 ไปนะ กลางเดือนนี้แหละได้ไปแน่นอนนะคะค่ะ ได้ไปแน่นอน จะไปกับพ่อนิ่มแม่ออฟหรือ ใครมีรถใครบ้างไปนะคะค่ะ พ่อนิ่มพ่อนิ่มแม่ออฟไปแน่นอน ค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะค่ะสาวปานก็จะขออนุญาตนะคะจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ